ต้องเอาแท็บเล็ตเปิดนะ
แล้วเราจะได้ดูบอลกันไหมเนาะ
เออว่ะ
ป้าป้าหยิบแก้วไว้ดิต้อยเก็บหยิบแก้วไว้ป้า
มา
โอเคนะ
โคกเลย
มองกล้องไหน
กล้อง
ตรงไหน
มีหลายกล้อง
นี้กล้องนี้ อ้าว อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง
เอาออสการ์ไม่มีว่ะ
ไม่กล้าไปไหน
โอ้นั่งลง
อุ้ยเสียวเอ้ยเสียวเอ้ย
ดีนะดีนะไม่มีแก้วไม่มี
ไปนู่นไปนู่นออสการ์ไปนู่น
ออก้าเอ
น้ำ
อ้อสการ์ไปหาพี่โฟกไปหาพี่โฟกก่อน
ยลงมาเลยลูก กินอะไรก่อนเดี๋ยวเรื่องไม่ถูกเลย
ไฟมันไม่มีลูก
ไปหาพี่โฟกก่อน
นานแล้วไฟดับนานไหมเนี่ย
อ่ะตามใจโอเคอ่ะมา
เอาโฟกมาดูก่อนเดี๋ยวแม่ป้อนไอ้โฟก
เราพวกเราหนึ่ง โฟกโฟกดูกล้องก่อนเร็วหนึ่งสองสาม
ดูบูบี้ตูดมาเลยหมา
แม่หนูอยู่
ไฟดับครับไฟดับ
แม่เห็นเห็น
ไม่ดับหรอกสัญญาณดู
ไหนโฟกนั่งดีๆลูกเดี๋ยวแม่ป้อน
โคตรเน่าเลยฝนแค่นี้
เดี๋ยวมาเถอะมาเนี่ย
ได้ดูบอลไหมเนี่ย
ถ่ายรูปหนูเห็นไหม
คงน่าจะไม่
แม่เห็นหนูไหมเห็น
เดี๋ยวจะเปิดเดี๋ยวจะเปิดแสงอากาศแทนดิ
หนูอยู่ในหัวพ่อ
หนูเอมีนี่ปะล่ะมีอะไรนะไฟฉุกเฉิน
ไหนไฟออกอันนี้เข้าปะ
นี่แม่มีนี่เลยยังไม่หมด
มันไม่ใช่ไฟมันเป็นสัญญาณดู
อืม
ตัวหนึ่งยังไม่หมดอีก
ใช่
ไหนกินอะไรอร่อยไหนดูสิ
นี่ก็อร่อยนี่ก็อร่อย
เอามือเขาต้องเอามือกินด้วยป่ะ
พูดพูดเพราะๆได้ครับ
กินได้
เขาถึงไหมเนี่ย
อร่อย
อ๋อ อ๋อ
นี่คือวาซาบิเหรอ
หิวไม่อยากกินอันเนี้ย
ทำเสียงแบบ
ต้องเสียงแบบอยากกินอย่างอื่นน่ะ
โอ้พี่มาแม่ป้อนมาลูก เอาขยะมาเดี๋ยวมดมันเก็บ
อืม
เอาขยะมาใกล้ๆเดี๋ยวขยะสีเขียวน่ะ
ที่หนูกินหน่อยอยากกินเปล่าๆแบบนี้
อืมเออลูก
เอาตะเกียบลูกตะเกียบ
มือก็ได้ หลังมือ
ไม่ไรหรอก
มือก็ได้
เฮ้ยบอลไงวะน่ะ
อร่อย
อืมโอเคแค่ก่อนเดี๋ยวหายเย็น
อืม
ไม่มีสัญญาณมั้ย
นะครับ
มาแล้ว
ฟันเดสตูเนสกองหน้าธีรศิลป์
เอาแก้วไปนั่งข้างพี่โฟกไป
ทีมชาติเวเนซุเอลาเก่งๆนะครับฉะนั้นไม่ต้องไปกลัวประสบการณ์ประสบการณ์มันยกระดับทำให้เรารู้ว่าวิธีการเล่นกับผู้เล่นที่มีคุณภาพต้องทำ
เอาตรงนี้
ยังไม่แก่ยังไม่หมด
ฟิตเนส
แล้วก็แกะ
อันนี้จบแล้ว
เอานั่งไหนเดี๋ยวนั่งนี้หรือนั่งนี้ดีวะ
สมัยก่อน
ขอช่องสี่สี่สี่
แต่ทุกวันนี้ไม่ต้องแล้ว ดรเดชาบอกว่า
ดูบอลเถอะลูก
ก็เลยทำให้
มาอยากมาช่องสี่
ไม่ก็
สี่สี่
สมัยก่อนนี่
มาหนูเอาก่อน
แล้วก็คนก็ต้องทำงาน
อ่าใช่ใช่
อ้าวดับ
เออจะเอาไปได้พิง เสียดายไม่ได้ผ่านปูผม
เอาก้าเลยลูกเอ้ย
วันเสาร์นะ
ขึ้นไปข้างบนไหมครับ
ช่องไหนอะปะ
สามสิบห้า
ยังไม่ขึ้นจะกินอยู่
เดี๋ยวให้น้องมันงอนอยู่
ครับ แหมก็ใกล้แล้วนะเราก็ตื่นเต้นกันนะคุณวัดครับ
คือในขณะที่
ห้าทีแรกดูไปสองลูก
สนาม
ใช่ครับ
วาย
มาแม่เร็ว
ติดตาม
ฟ้าลง
การสนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับติดตาม
แม่ อยู่ใกล้ๆแม่นะแม่พูดอะไรต้องฟัง
ครึ่งเวลาแรกครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วชับปุยชับปุย
เหมือนเมื่อกี้เนี้ย เหมือนเมื่อกี้เนี้ยบอกว่าแม่บอกไม่ต้องพับโต๊ะแล้วพับโต๊ะมันก็หนีบมือลูกเห็นไหมล่ะ
ชาลีชับปุย มาแล้วชาลีชับปุยมาแล้ว
ก็ไม่ฟังแม่ไงเข้าใจไหม ให้มันเชื่อฟัง
ไป
เวลานั้นมันเนี้ยหนีบ แม่เคยทำขึ้นยายบอกไม่ต้องยกขึ้นไม่ต้องยกขึ้นทำบาป
แม่กินข้าวกับแม่มา
จ๊อบกินก่อนจ๊อบ
เลย เอาโต๊ะทับตุ๊กแกหลังหักเลย
อืมเหรอ
อุ้ยแล้วติดตาเลยแม่ก็ติดตามันจนโตนี่ว่าแม่ที่จริงแล้วต้องเชื่อยายยายบอกว่าอย่ายกอย่ายก ยกเลยปึ๊บตุ๊กแกมันไม่รู้มันตกใจมันก็วิ่งขึ้นมาแม่ก็เอาเตียงอะทับตุ๊กแกหลังโก่งเลยหลังหักทุกวันนี้แม่ก็เหมือนกับกฎแห่งกรรมเลย หลักปวดหลังทำอะไรก็ปวดหลังไปหมดเลย เข้าใจไหม
กินดีก่อนโป๊ะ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 
มาละ
เวลาผู้ใหญ่พูดอะไรก็ต้องเชื่อ
เดี๋ยวใส่เสื้อขาวเว้ย ข้างบน
แม่
ข้างบนอะ
อยากกินอีก
ข้างบนอะ
นี่แม่ยังแกะไม่เสร็จหมดเลยเนี่ย
ญี่ปุ่นเสื้อขาวเหรอ
เสื้อเย็น ถ้าอยู่บ้านเขาใส่เสื้อเสื้อสีน้ำเงิน
เสื้อเย็นสุดก็สวยแล้ว
เราจะขึ้นให้กิน
กัปตันทีมด้วย
กิน
พี่วาดรูปก่อน
กินนม
แม่
กินนม
ขอคนนะขอเป็นกัปตันทีม
กินนมเอาไปกินนม
เหลือเวลาอีกไม่
ไปรู้พี่เอานมให้น้องหน่อยน้องอยากกินนมลูก
เกมครึ่งแรก
นมแม่ไง
ครับ
ไทยกับญี่ปุ่นนะ
F R I
ครับนี่เป็นนัดที่สองของ
พี่ครับเปิดตู้เย็นระวังนิดนึงนะครับเปิดตู้เย็นระวังนิด
D G E
กลุ่ม G นะครับก็แพ้
นึงนะครับระวังขากล้องพ่อนิดนึงนะครับ
มาด้วยกันทั้งคู่นะครับแพ้ทีมจากตะวันออกกลาง
ป้าโดนแน่นอนจ๊อบ
ทีมไทยไปเยือนนะครับ
เขาขยับแล้วน่ะ
แพ้
ขยับเบาๆขยับเบาๆ เถิบมานิดนึงเถิบมานิดนึงเออ
ซาอุดิอาระเบียส่วนญี่ปุ่น
เถิบมานิดนึงแล้วเราเปิดแล้วเปิดตรงนี้ครับเปิดตรงนี้
แพ้ที่ญี่ปุ่นเลยนะครับแพ้ต่อ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ
ตกมาแล้วตกแล้ว กินมากไม่ได้ตกเลย
สำหรับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย
ว่าไงทุกท่าน
ในการถ่ายทอดสดต้องขอบคุณด้วยการสนับสนุนนะครับทีมโตโยต้า แชมพูสำหรับผู้ชายเคลียร์เมน
ใส่กระโปรง
สี่จี Plus
หิวนมเร็วๆน้องหิวนมให้หยิบนมไม่ได้หยิบน้ำป่ะ
True Move H แบรนด์ชุดไก่สกัด
ดูบี้เนี่ย
รถยนต์ซูซูกิ
เอาเร็วลูกเร็ว
โฟมล้างหน้าตราเกียร์
พี่โป๊งยังไม่หมด
กรุงเทพประกันชีวิต
หยิบไปทั้งถังหยิบไปทั้งถังลูกหยิบไปทั้งอันเลย
กินเอง
สีเยี่ยวเย็น
ก็หิวแล้ว
รุ่นเซลจากโมเดล ไดเรกเอเชียประกันภัยรถยนต์ออนไลน์
อื
เอ เอส
ม
สี่ จี Advance จาก เอไอ
ใช่เริ่มเกมแล้วนะครับผมตอนนี้
เอส คูโบต้า และรถจักรยานยนต์ฮอนด้า
เป็นนะ
โอ้นั่น
โป๊มาแข่งวาดรูปม้ากันไหม
อะไรนะ
พี่ว่าสวย พี่ว่าไม่สวยหรอกลองพี่วาดมา
ตกแรงมาก
โอ้ยเราได้ฝนตกดูไม่จืดเลยนะน่ะ
แรก ทีมบอลโลกรอบคัดเลือก โซนเอเชียครั้งที่สอง
ถ้าฝนตกเรื่องนี้ดูไม่จืดเลย
รู้สึกอะ
เอามาแกะอันไหนเลยไปทิ้งให้หนูหน่อย ทิ้งให้หนูหน่อย
เออวางไว้นี่ กัดเข้าไปเลย
นี่เด็กญี่ปุ่นเด็กญี่ปุ่นแม่เฮ้ยเด็กใกล้เด็กญี่ปุ่นดูสวยน่ารักนะ เสื้อใหม่อ่ะสวย
แกะไม่เป็น
เสื้อเสื้อเสื้อปีนี้สวยเสื้อญี่ปุ่น
เป็น โอ้เยอะจังเลยวะ
นั่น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 แฟนมิก้าเทย่าเทย่าแฟนมิก้า มันสวยนะขนาดแก่แล้ว นี่โซล่าอุ๋ยหรือเปล่าเนี่ย
เข้าไปค่ะ
เป็นคนญี่ปุ่นเมืองไทยอ่ะ
ครับ ขึ้นมาแรงขึ้นมา เวลา มากมากครับ
เอาตั้งไปข้างบนลูกก็จะได้กินข้าว
ไปไปไป
มี
โอ้โหไฟ
ราช ที่ เสีย
ขอเล่นนะ ขอเล่นนะ
ว่าเป็นขึ้นนะ
ผิดแล้ว
ด้วยนะครับ
ของปลอมแบบนี้
ตอนนี้ญี่ปุ่น ชุดทีมเยือนนั้นเสื้อขาวครับ
เกินครึ่งอะแต่ของปลอม
ของจริงพันกว่าแพง ของปลอมสามร้อยพันกว่า
มันไม่สวย
เรื่องของการเยือนนะครับ
นั่งหน่อยตรงๆ
เหนือท้องฟ้า
สวยว่ะ หน้าใหญ่
เหนือท้องฟ้านะครับ
เดียว เนี่ยกินกุ้งดีกว่าแกะกุ้ง
แง่ทุก
วางไว้ก่อน
ก่อนเกมจะเริ่ม
มานั่งตรง
สี่สิบนาทีที่ผ่านมานะครับเอาละ คงแรงเลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฟาด ลงสู่สนาม
ที่สุด
ด้านหน้า ของทีมสำหรับผู้ตัดสินด้วยครับ
ที่สุดไหนสุด
บรรยากาศในสนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่า เป็น แฟนฟุตบอลของเรานะครับติดตามดู
ว้าว
อิหร่าน จากมอสเซน
ก็ทีมผู้ช่วยผู้ตัดสินนะครับก็จากอิหร่าน ทั้งหมดนะครับ วันนี้ญี่ปุ่นในชุดสีขาวเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะได้เห็นครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงในตัวผู้เล่นของญี่ปุ่นสองตำแหน่งด้วย
ซื้อให้ไม่กินจะจะฆ่าให้ตาย
คนยังไม่เต็มเลยนะตอนนี้
มันสวยว่ะ
สนามไหนเนี่ย
รัดมัง
เออ
เรามีบ้านเรามีสนามเดียวแหละ
ป้าถ้าอยากให้ต้อยกิน
ต้องทำไง
เมา กินเบียร์ไม่ชอบ
กินได้
ผมชอบกินเป็นแบบนี้
I look for uh, I look
กินสักหน่อยสักแก้วสองแก้วก็เริ่มเลี่ยนแล้ว
I look
ผมก็แบบสมเย็ดสมเย็ดอ่ะ
อาเซเบะ
เออมันทางผมซะ
อ้าวหล่อแล้ว
ใจดีเพราะเป็นเด็กในวินน่ะแหละ
เหรอ
ตั้งแต่เปลี่ยนจากบางทีมาเป็นที่นี่ผมว่าเละเทะขึ้นมาก
ผู้เล่นของทีมชาติญี่ปุ่นแล้วก็ทีมไทยครับธีราทร
ผมเขียนอะไรมั่วซั่วถั่วงอกกรรมการเหี้ยอะไรของเก่า
ผู้เล่นนะครับ
อยู่แดนนานเลยบอลไทยจริง
ไม่รู้หรอก
โหธงใหญ่อยู่แล้วด้วย
สีน้ำเงินเต็มไปหมดนะครับ
เออว่ะ
เอาอากาศร้อนมาพักใหญ่ๆแต่
โอ้ย
ลมพักร้อนแต่พักอาจจะมีจุด
ตกเลยตกเลย
แล้วก็
เอาเดี๋ยวได้เบียร์ไงเราจะไปได้บอลเบียดกว่า
นี่
อ้าวไอ เมืองทองเขาถนัดฝนตกอยู่แล้วนี่ อย่าเรียกทีมชาติไทยเลย
ทีมเมืองทองยูไนเต็ด เอาร้องเพลงเพลงญี่ปุ่นแล้วร้องเพลงญี่ปุ่นแล้ว
ญี่ปุ่นปุ่น
ปลาอร่อยมาก
เหรอ มันไม่ใช่กินกับปลาหรอก
ปลานี่ค่ะ
ร้านนี้ใช่ไหม
พากันดูสารคดี
ชาวญี่ปุ่นเลิกกินปลาดิบปลาดิบปลาดิบกับปลาแดก
ซื้อกระหล่ำปี
วันนี้เป็นช่วงร้องเพลงชาติญี่ปุ่นนะครับ
ซื้อขนมจีนมาด้วย
คือ
แม่ครับ
เออ
ร้านเช่นลม
มาที่เจอกันนะจ๊อบหยุดนะ หยุดวันจันทร์ปะ
วันจันทร์
ก็จะได้ลา เฮ้ยเสียงใครตด อุบาทว่าพงศกร
ญี่ปุ่นลองเพลงญี่ปุ่นมาเยอะเหมือนกันนะ
เดี๋ยวเฉย
ญี่ปุ่นอยู่เมืองไทยก็เยอะแยะ
เยอะ พวกนี้อยู่พวกอยู่เมืองไทยนั่นแหละผมผลหน้ากากเข้ามา ไม่แน่นะผมว่าไปผมว่าไป
ชาลีไปนะ
เขาต้องมีแบ่งโควต้าให้ให้ให้ทีม
โอ้ยตะปุยตะปุยหล่อว่ะ หล่อโก้เลยอ่ะโฟกมีคนนั้นด้วยเลย
เหมือนฝนตกว่ะฝนตกว่ะดูดูดู
โฟกคนนั้นเล่นด้วยคนที่ออกมิวสิกวิดีโอเชือกวิเศษอ่ะ
ฝนตก เนี่ยรอรอเนี่ยนบดินรอ
นู่นนู่นนู่นอยู่หลัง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 
กัปตันทีมอะโฟก เรื่องจริงนะน่ะ
เฮ้ยมันโดนใบแดง
ใคร
ที่มันร้องไห้อ่ะ
สารัต
สหรัฐอ่ะ
ถ้าวิเศษที่มันอกหักอ่ะ
สารัตแล้วเมื่อกี้มันนรบดิน
ก็นัดนี้ไม่ได้ลงไง
ไม่ใช่ไง
ก็เชือกพิเศษอะสหรัฐ
อืมหนูใส่มาค่ะ
ก็ไม่ได้ลง
ฝนตกฝนตก โอ้โปรยๆเลย
อืมน้ำจิ้ม
ใครอะแม่
อย่าเถียงกันหมดแน่
ไหนอะ
อร่อยไหม
อร่อยมากจ๊อบขอจะช่วยหน่อยดิ
อ้าวจู้เอาไอ้ว่องอยู่ไหนวะ
เมื่อก่อนเกมจะเริ่มไม่กี่
น้ำจิ้มอร่อยป่ะ
ที่เหลือตั้งเยอะเหมือนพวกวี
นาทีนี้
ไอ พี แน่ๆเลย
นี่นาทีผมแม่ โป๊กระบายสีด้วยปะ
ขนาดที่คนเตี้ยๆเมื่อกี้นี่ข้างหน้า
ที่วาดมาเสร็จแล้ว
มาล้างปากล้างมือ
เมียมาเปล่า
มาอยู่แล้วเหลือเหรอ
เอาอีกไหม
ประวัติศาสตร์นะครับของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบสำคัญนะครับ
อ๋อมาป้อนมา
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จปาก
สองทีมสุดท้ายโซนเอเชีย ทีมไทยพบกับญี่ปุ่นนะครับ
ให้มันขี้ไข่
ไข่
ที่ถือว่าเป็น
มันมัน
ไข่มันสีส้มๆอ่ะ
ทีมท็อปของทวีปแล้วก็ผ่านไปเล่นฟุตบอลโลกมาแล้วนะครับในตั้งแต่ปี พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด
ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ย
ก็
มีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่น
นี่ฝนตก
ไหนอะนั่นอาทิตย์
สองทีมครับเดี๋ยวจะดูรายชื่อครับที่
ขึ้นมาครับ
เอาโฟกเอาไปมาวาดมาได้ไหม
สำหรับทีมไทยนะครับหลังจากที่สหรัฐอยู่เย็นโดนพักแข้งไปหนึ่งนัดนะครับ
ม้าโพนี่
วันนี้ชาริลชัปปุยก็ลงสนามขึ้นนะครับลงเป้านำชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับ
ใช่ม้าจะวาดกูจะวาดโพนี่เหมือนกัน ตัวที่บินได้
มีทำศักดิ์การันตีวิชาวิเศษธนวีเจสารัชธีรทรบุญมาทันและทริสตองโด
อ๋อพัตเตอร์ชายใช่ไหม ที่มันชอบเล่น ฟ้า
ข้างหน้าเป็นนฤบดินทร์ครับ
แลนโบเนส
วีรวัฒน์โนดมแทนมงคลทศชัยและ
ไอตัวที่เป็นภาษาเชีย
บุญชัยนักผู้เล่นสีแดงดาครับ
ไฟฟ้า
ฝั่งญี่ปุ่นนะครับหัวหน้าทีมฮาซาเบะ
สายลุงเป็นสายลุงอ่ะเป็นร้อยสายฟ้าแล้วก็เพิ่มไปที่สายลุงพี่วาดใหม่ดีกว่าตัวนี้มันไม่สวย
วันนี้เปลี่ยนผู้เล่นสามคนด้วยกันนะครับจากนัดแรกที่แพ้ตุรกีสอง ครับผู้รักษาประตูคนเดิมครับ
พี่แต่งผมเองหรือพี่วาดผม
อาวะ ฮอนดะนี่อยู่นะครับโอริชิเกะเซนเตอร์ฮาฟครับแล้วก็มี
แม่ เอากระดาษตรงนั้นให้หน่อย
โอกาซากิมาเหรอ
สี่หมายเลขแปดนะครับฮารากุชิเดนเกนไคฮารากุชิครับ
เย้ ทำได้แล้ว
หมายเลขแปดครับจากแฮร์ธ่าเบอร์ลิน
โอ้โห โอ้
อิคาโงวะ
ต้องเอาถ่านใส่ไว้นะเดี๋ยวเผาปลาให้ผัว
แม่น้ำที่เธอ
คือ
ฉัน
โคตาโร่
จะมาเหรอส่งไลน์มาแล้วเหรอ
จากเซโซโอซาก้าหมายเลขสิบหกที่เปลี่ยน
ว่าจะมา
โอ้ยแม่
มา
มาดิ
อาซาโนะกองหน้าดาวรุ่งวัยยี่สิบเอ็ดปีจากสตุ๊ต
ส่งรูปให้ดูอะ
ได้ได้ใจเปล่า
การ์ดครับ มี
เอาให้ชัวร์
นะ
กิซากิเป็นคนรอ
ฮิโรกิ
อะไร
ส่งกลับมายัง
ซาไคอิแล้วก็โตกุซาไคอิ
อะไร
หนุ่มมันส่งไลน์กลับมายังว่ามา
สองข้างนะครับ
อืมฉันสั่งไม่มาได้ไงเมียอยู่นี่
แล้วก็เร โยชิดะ
แต่เอาให้แน่นะเผื่อจะได้นัดมาไม่ตรงกัน
วันนี้ไม่มีโอกาซากินะครับ กองหน้าจากเลสเตอร์ซิตี้ไม่อยู่ครับ
ใช่ครับ
ครับ
กองหน้าแชมป์พรีเมียร์ลีกของเลสเตอร์ไม่ได้ลงเล่นตัวจริงครับทางด้านโค้ช
นี่อันนี้พี่วาดตัวใหญ่ๆพี่จะวาด
ต้องสามทุ่มยังป่ะ
ใช้
พี่วาดตัวใหญ่
สามทุ่มมาถึงนี่ประมาณสามทุ่มครึ่ง
อาซาโนะนะครับนักเตะจากชุด ยูยี่สิบสาม ปีนะครับซึ่งเมื่อต้นปีในการคัดเลือกโอลิมปิกนะครับอย่างที่คุณผู้ชมได้ทราบได้ติดตามเชียร์ทางช่องเจ็ดสีนะครับเขาอยู่ในชุดนั้นนะครับที่ชนะทีมไทย
แต่ตัวนี้บอกระบาย
สี่ต่อศูนย์นะครับอาซาโนะ
เจ้าหญิงเหรอ
เป็นผู้เล่นของ
เจ้าหญิง
ชุดการ์ดที่ยืมตัวมาจากอาร์เซนอลนะครับผู้ตัดสินวันนี้นะครับจากอิหร่านครับ
นี่
ก็คือ
เจ้าหญิงรัสเซียเหรอ
โมเซนนะครับ
เสียดายนะมีแต่ลูกสาวนะไม่มีผู้ชายนะลูกอ่ะ
อันนี้เพื่อนพี่วาด
ไปกับไววิท
โก้
เออจะได้เตะบอลสักคนสองคนนะ
อันนี้เพื่อนเพื่อนวาด
บอลเปลี่ยนเข้าไป
มีแต่ผู้ชาย
อุ้ย
มีแต่ผู้หญิง
ดูเปียเปียพงเด็
หน้าทีมชาติทีมโรเรียนเดิมนะครับ
มีผู้ชายหมดเลย
หัน
แต่เขาไม่เตะบอลแต่เขาเป็น
ก็ยังไม่
หันไม่เป็น
นัก
อยู่ออฟฟิศรับงาน แต่เมื่อ
แต่เป็น
ห้านะครับหลังจาก
น่ารัก
เอาแม่ ทำให้เป็น
ป้าเอานี่ออกก่อน
โอ้ชายจะวาดสวยขนาดนี้เหรอเละแน่
แล้วค่อยแกะ
กินทั้งคำ
นี้สำคัญนะครับที่ทีมไทยจะได้
ช่วยวาด
นี่ป๊าป๊าเอาเอาอีกตัวหนึ่งมาให้มานี่
พบกับมาตรฐานในระดับ
ไม่เป็นไรแม่
เริ่มจาก
เอามาให้มาก่อน
กินนะ
วาดตาม ตอนแรก
ก็วันนี้ถือว่าทีมไทยเจอคู่ต่อสู้ที่แตกต่างจากนัดแรกครับเพราะว่า
นี่ป๊า การแกะ นี่ แล้วก็งัดตรงนี้ป๊าป๊า
เร็วเลยจากการ
นัดแรกทีม
ป๊า
ทำเองแล้ว
จากชวา
แล้วก็งัด
ก็เจอ
นะครับ
ตรงนี้
เลย
รูปร่างสูงใหญ่กว่าทีมไทยเยอะ
แม่ดูญี่ปุ่นมาแล้วน่ารักเชียว
ใน กดดัน คือ
รอยสักด้วย
pressing ของญี่ปุ่นนั้น การทุกฝีก้าวนะครับ
ใครวาดเนี่ย
การที่เราจะได้ครองบอลนั้นไม่เหมือนกับนัดแรกนะครับครับเกมกำลังจะเริ่ม
ใครไม่รู้ เป็นตะปู
อืมอร่อยอร่อย
ว่า บรรยากาศคึกคักตั้งแต่ช่วงบ่ายอากาศร้อนแต่ว่าตอนนี้ฝนตกลงมาแล้วก็เริ่มจะเบาเม็ดลงไปแล้วนะครับครับเกมเริ่มครับแรกครับ
มันจะได้นะ เอ้ยฟังนะ อ่าฟังนู้นต่างหาก
มาเยือน ผล
นิปปอนนิปปอนนิปปอน
แพ้ หนึ่งต่อสองนะครับ
เชียร์บ้านเชียร์บ้านเชียร์บ้าน
แค่นี้ก็
เบีย ศูนย์ต่อหนึ่งลูกจุดโทษครับ
ครับเมื่อคู่ซาอุดิอาระเบียกับสหรัฐนั้นแข่งก่อนทีมไทยนะครับ
ดึงดื้อดึงดื้อ
แม่จังหวะสุดท้ายโดนญี่ปุ่นออกนะครับ
โอ้ลองวาดตาม
อิกิคากาวะครับ
สวยอยู่สีขาว
playmaker ของทีมชาติญี่ปุ่นครับจาก
ส่วนนั้นอยู่
อุ้ยเสื้อสวย
เดี๋ยว
ก็คู่แรก
อยู่ดอร์ทมุนด์
ยังอยู่ในช่วงครึ่งหลังนะครับในชั่วโมงเศษๆก็เห็นว่า
มันใส่วันนี้มีแต่คนหลังไมค์มาขอเสื้อ
อิรักนั้น นำซาอุดิอาระเบียหนึ่งศูนย์นะครับในที่แพ้
บอกโอ้โหนึกในใจแบบ
เละ
แหม
ออสเตรเลีย
แล้ว
มึงไม่นี่กันไม่
แรกนะครับ
อะไรเหรอ
อ่ะไม่ใช่ที่เขาวาดอะไรอะไร
ไม่คิดกันเลยเนาะ
หรือว่าได้นาทีก็ได้ครับ
ครับไม่เห็นแล้วครับ
ฮะ หน้ามันเหรอเนี่ย
ครับเปิดยาวจากเขตประตู
สวยลูก
เดี๋ยวที่
มา
สวยสวย
สวยครับสวยสวย
เราวาดเลย
ไว้ได้นะครับ
ที่จริงมันเป็นทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
ทำจะปุย
ไม่ชอบเยอะ
นัดที่แล้วลงในช่วงท้ายเกมนะครับเป็นจะปุย
ครับ คือวันนี้ปกเกล้านั้นต้องถอยไปยืนที่กลางสนามครับ
กินนมหมดยังลูก
ตำแหน่งสาระ
ตักเอาไว้ได้นะครับจิ้มเข้ากลางมา
ปิดเสียงนะลูก
ตีคืนครับคืนกลับไปตั้งกันใหม่
ครับไม่เสียการครองบอลนะครับจังหวะที่ญี่ปุ่น pressing ตั้งที่กวิน
เสียงเบาอ่ะ
เปิดยาวมาด้านข้าง ออกครับให้นฤวิน
น้องไม่ได้ดีไม่น่าเป็นนายแบบนะหรอ
มันจะลาด
ใคร
น้องเล่นบดินทร์น่ะน่าเป็นนายแบบหรอ
อาเซเบะครับ ตักเอาไว้ได้อีกครั้งหนึ่ง
จะวาดเป็นแบบ
เก้านะครับ บอลให้
วันนี้กินข้าวหน่อยไหมจะดะข้าวอ่ะ
จิ้มขึ้นจากมาตรงกลาง แล้วทอน
วาดม้ามันใช่
กินอย่างนี้กิน
เออไม่ค่อยกินข้าวเนอะ
มีปลาดิบมันไม่กินข้าว
ดูจังหวะตรงนี้นะครับชนาธิปแล้วให้ใกล้ๆตรงนี้
มีปลาดิบอะคือหมายถึงกัน
ชนาธิปตั้งกันใหม่
ไหนธีรศิลป์โชว์สินค้าด้วยดิ
บอลความเร็วของบอลนั้นจะแตกต่างกับซาอุดิอาระเบียซึ่งเล่น ไม่เร็วเหมือนกับญี่ปุ่นนะครับ
ดีนะว่าเอา โล สี่ร้อยมา
อินสตาแกรมดอทคอมเอเอฟซีคลับ
ถ้าเอาโลละห้าร้อยห้าสิบมา
ครับ โมริชิเก็บนะครับให้มาซ้าย
คือตัวก็คงเท่าเท่าตัวนี้แหละแต่หัวใหญ่
ซาอี
<laughs> มันก็จะได้น้อยไงนึกออกป่ะเอาตัวเล็กมามันก็ได้เยอะ
และสองข้าง
เมื่อไหร่
มาโคตรเท่
เล่น
เมื่อไหร่พ่อหนุ่มจะมาเนี่ย
ไอเยโรครับ
ยุ้ยตามันมันจังเลย
เซแล้วก็คัมโบ
ตรงนี้ก็ปรับสองสามตำแหน่งครับทางเอซากุจินะครับลง